สวัสดีครับวันนี้อยู่วิดีโอแคสเกมคนเดิมนะครับพี่น้องเดี๋ยวพบเบอร์ งั้นผมก็ขอนี่ก่อนนะ โอเคตามนั้นนะ ไปกันเลย เดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคน อาจจะมีเสียงหมดเวลาเข้ามานิดหน่อยนะทุกคน มา วันนี้เราอยู่ใน solar smash และอยู่ใน Kendo Cast เกมนะครับคุณ นะครับทุกคนเนาะ นี่คืออุกกาบาต นี่คืออุกกาบาตเล็ก โอ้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  มันเห่าเลยทุกคนนี่ไง ดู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  นี่ ภัยพิบัติตอนนี้เราเจอกับภัยพิบัติเอเลียน ผมไม่น่าจะเหลือซาก เหมือนที่คิดไว้ไปเลยทุกคน เอาไปดิยาน UFO โอ้ UFO บุกโลก อ้อ ว้าวอันนี้อะไรวะ นี่อะไรวะ อันนี้อะไร เอ้ยเอ๊ะอันนี้ไง ทะลุใช่ไหมนั่นไง อันนี้อะไรอ่ะเอ้ยตรงนั้นเนี่ยนั่นนั่นนั่นเอ้ย มันมีสีเล็กเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันไปไหนนี่ไปไหน อ๋อโอเคตามนั้นนะ ภัยพิบัตินอนชาเขียว บรรพบุรุษอุลตร้าแมนแล้วก็ปลาหมึกยักษ์ ที่น่าจะเอาไปกินบ้าง บ้าเหรอ เอ๊ะมาแล้ว พ่ออุลตร้า ภัยพิบัติบุกโลกในตอนนี้ เอ้ยปลาหมึกอย่าไปเยอะดิเอ้ยเอ้ยไม่แบ่งมาเลยว่ะ เดี๋ยวพ่ออุลตร้าต่อยไปอู้ ปลาหมึก เอ้ย ปฏิมัติไป ยิงระเบิด ได้ยินเสียงไหมเสียงคนทะเลาะกัน อู้ม ตูมตูมอู้ ภัยพิบัติโลกนี่อะไรวะ โอ๊ะเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหโลกเป็นรูเลย เอามาอีกแล้วทุกคน อามันนิโยโตเกะ ไอชิแม่ ไอชิแม่ เป็นไรวะ เขาบ้าอะไร จิกไปแล้ว อย่าลืมไปกดไลค์กดติดตามอาชิมากับโอป้าจักกี้ด้วยนะทุกคน และอย่าลืมกดไลค์ผมกดติดตามผมด้วยนะทุกคนอุ้ยทำไมระเบิดมันใหญ่จังวะ เจ๊แข็งด้วย มันไม่เหมือนเลย มันเหมือนกับคนกำลังจะกินเราอะ หมดตอนนี้ก็หมดแล้วนะทุกคน แต่จะมาทำรูปหน้ายิ้มก่อน อี อี ยิ้มอ่ะ มันจะมา ผมไม่รู้ว่ามันจะกระโดดมาแกะผมอะไรเนี่ย ปิ ยา แล้วกดนี้เร็วๆเลย อุ้ยเดี๋ยว ปิ้ว โอ้ตรงเนี้ย โอ้ โอ้ โคตรใหญ่อะทุกคน คลิปนี้อาจจะไม่นานเท่าไหร่นะทุก ตอนนี้ผมก็ต้องขอบ๊ายบายก่อนนะครับบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกด Subscribe นะทุกคนบ๊ายบาย แล้วผมจะเล่นอีกแป๊บนึงนะ ให้เล่นทุกคนดู โอ้ เนี่ยทุกคนมันคุมโลกเลยระเบิดนะแต่ว่ามันไม่ทำลายโลกอะทุกคน หรือเปล่าวะ เฮ้ยทุกคนมาดูดวงจันทร์เลยว่ะ เดี๋ยวดูดิ โอ้ทุกคนเหนื่อยปิ้วเฮ้ย บายบายทุกคนบายบาย เหนื่อยแล้ว